นะนี่ครับ ปี34นะครับก็30ปีแล้ว นี่ครับ ลึกคมชัดมากนะครับด้านหลังเห็นไหม ตึงเปี้ยนะครับ ก็ ธรรมชาตินะครับอาการรุดร้อนของลมดำนะเห็นไหมจะเห็นเนื้อทองแดงนะครับ บริเวณส่วนที่ยื่นออกมานะครับส่วนที่ลึกเนี่ยก็ มีการรมดำยังติดอยู่นะครับเห็นไหมปลายยื่น มีการสึกนะครับ เราก็เป็น หลักในการพิจารณาได้นะครับ การ เจือจางของรมดำต่างๆนะการสึก นะ แต่ว่าเห็นไหมครับพระแท้เนี่ยความลึกของตัวอักษรนะครับ ความตึงของพื้นผิวเนี่ยก็ต้องมีนะเพื่อน ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะครับเห็นไหม หน้าพระแท้เห็นไหมครับ มีความลึกคมชัดนะครับ เห็นไหมครับเราพลิกมาเนี่ยเราจะเห็นดวงตาหลวงพ่อนะครับ ที่เป็นเม็ดเล็กคมชัดทั้งสองด้านนะทั้งสองข้างนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยลึกคมชัดนะครับ มีคราบฝุ่นคราบอะไรด้วยเห็นไหมธรรมชาติผิวเหรียญนะครับตัวหนังสือเนี่ยคำว่าหลวงพ่อบุญเห็นไหมครับ ขึ้นเป็นแท่งเป็นสันนะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อบุญนะครับ ก็เป็นพระแท้ที่ดูง่ายหนึ่งองค์นะสำหรับองค์นี้นะครับเห็นไหมมีหนึ่งจุดให้ดูด้วย เพื่อนๆดูเป็นเม็ดนี่ครับขึ้นเม็ดเป็นเม็ดเป็นแท่งนะ โดยรอบเลยนะ เห็นไหมครับ ก็โอเคเป็นอย่างมากนะสำหรับเหรียญนี้ก็ เหมาะแก่การศึกษานะครับการรมดำยุคปี34เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเนี่ย เป็นอย่างนี้เลยเพื่อนๆนี่ครับ ก็เป็นตัวอย่างในการศึกษาเหรียญได้นะสำหรับ ท่านที่เข้ามาศึกษาใหม่นะครับก็ศึกษาร่วมกันนะครับเพื่อนๆหรือท่านที่มีความรู้เนี่ยก็ร่วมคอมเมนต์ได้นะครับว่า น้องสามารถดูจุดนี้ได้อีกนะเราก็ร่วมกันศึกษาไปนะครับอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องนะ มีความรู้แล้วก็แบ่งปันกันนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อบุญนะครับ ก็เป็นเหรียญแท้ที่น่า ศึกษานะสะสมนะครับก็30 ปีแล้วเพื่อนๆก็ถ้าเจอนี่ก็ เช่ามาศึกษาเหรียญประมาณยุค34การรมดำเป็นอย่างไรได้นะครับเป็นของวัดพระธาตุเขาเจ้านะจังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นพระแท้อีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็คมชัดลึกดีนะครับเห็นไหมผาแท้เนี่ยมีความตึงนะครับเห็นไหมครับจุดตรงออ้างนะเห็นไหมคำว่าอำเภอเพื่อนดูดิจุดเนี้ยเป็นเม็ดเป็นแท่งนะครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดพูดจาไม่เหมาะสมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ